พ่อเป็นใครเอ่ยไหนพ่อมาไหม ลูกใครลูกใครลูกใครชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรนะ สายันอ๋อลูกของดาวสายัน รับเลยลูกถ่ายรูปหน่อย
กล้องทางนี้ครับ
มองกล้องนะ
ผ่านครับ
เพชรไปยืนตรงกลางไม่ดีกว่าเหรอเวลา
อ๋อได้ครับ
โอเคอ่ะไปนั่งที่ลูก ใครมาเอ่ยคุณพ่อมาไหมคะ ไหนคุณพ่อนั่งไหนลูก อ๋อไหน ไหนเสื้อดำนั่นเหรอทหารน่ะเหรอ
ถ่ายภาพครับ ผ่านครับ
ไปลูกนั่งที่เลยนั่งได้เลยลูกนั่งเลย
เด็กหญิงอลิสาพิมพ์โคตรครับ
พิมพ์โคตรใครนะลูกใครนะพิมพ์โคตรอ่ะ สาธิตไหนคุณพ่อมาลูก อ๋อคุณพ่อเป็นไข้อ่ะลูก
ถ่ายภาพครับ ครับผ่านครับ
โอเค
ขอขอบคุณท่านผู้กำกับครับต่อไปเรียนเชิญท่านรองผู้กำกับสอบสวนครับ เด็กหญิงฐานิกาสุขจิตครับ
ถ่ายภาพครับ ผ่านครับ
เด็กหญิงธีธารามาดเสนครับ
ถ่ายภาพครับ ผ่านครับ ผ่านครับ
เด็กชายภัสกรม่วงสวัสดิ์ครับ
ตัวใหญ่ แวะเราทางลูก
ถ่ายภาพครับ ผ่านครับ
บางคนก็อยู่ต่างจังหวัดนะลูกนะ วันนี้ไปเข้าค่ายลูกเสืออยู่ครับ
ขอบคุณท่านรองผู้กำกับสอบสวนครับ ต่อไปเรียนเชิญสารวัตรจราจรครับ
ได้
เด็กชายปัณพัฒน์จันวงศ์ครับ
ถ่ายภาพครับ ผ่านครับ
เด็กหญิงเบญญาภาสุภานันท์ครับ
ถ่ายภาพครับ ผ่านครับ
ขอขอบคุณสารวัตรจราจรครับลำดับต่อไปขอเชิญสารวัตรอำนวยการครับ นางสาววิรพรทัพคำมูลครับ
ถ่ายภาพครับ ผ่านครับ ผ่านครับ
นายพรพัฒน์โพจักรครับ
ถ่ายภาพครับ ผ่านครับ
หมดหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว